สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรดี ไม่ต้อง วันนี้นะครับเราจะมารีวิวคอมใช่ทุกคน รู้อยู่แล้ว ไม่คือกูรู้ มา ก็ผมอยู่ในห้องนอนอยู่นะครับ ผมก็ต้องไปที่ห้องคอมผม มาหนึ่งปิดแอร์ก่อน มันไม่ปิดอ่ะ ไม่ปิด โอ้โหทุกคน แอร์มันไม่ปิดอ่ะ ทำไงดีครับทุกคน ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เฉยมา ก็ เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ปัญหานิดหน่อยเอง เราจัดภาพไปที่ ห้องเลยดีกว่า ตัดภาพไปที่ห้องเลยนะครับ ใกล้ถึงแล้วเนี่ยห้องผมอยู่นู่นนะ ไป ครับท่านผู้ชมเนี่ยผมมาที่ห้องคอมแล้วนะครับ ห้องคอมของผมเลยอ่ะ เดี๋ยวก็จะพาชมเองครับไป คือห้องแค่นี้เองนะครับจริงๆห้องแค่นี้ เนี่ยนี่คอมของผมนะครับ คอมก็จะ ประมาณนี้ ครับ ประมาณนี้ซึ่งนี่คือคอมของ พี่ผมนะครับ แต่ว่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไม่เกี่ยว นะก็ เอาไว้ตั้งเล่นเฉยๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ตรงนี้ก็จะเป็น วางเล่นไม่ใช่ดิ วางนะ เป็น พวกโมเดล พูดถูกปะวะ <laughs> พูดถูกแหละนะครับ ประมาณนี้แบบ มานะ ประมาณนี้นะครับ ก็ เอาคอมเนาะ ก็จะประมาณนี้ มีโซฟานะครับ อุ้ยเบอร์เฉย นะครับก็ คอมก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้ ไม่ใช่ อ่ะ ก็ อ่ะ นี่คือประตูนะครับ ทางเข้าทางออก เออ พูดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองดู ฮะ เออ เห็นไหม ก็คือผมจะเล่นคอมเนี้ย วางกล้อง กล้องเอาไว้แบบนะครับ แล้วก็เล่นนี่ไป เฮียพอแบบคุยกับเพื่อนนะครับ ก็แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ชิวๆ นะครับ เป็นการสำรวจห้องนะครับ รีวิวห้อง แค่นั้นเลย แค่นี้นะครับ จบครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไอ้กันที่ไม่ใช่ Roblox ไม่ ไอ้กัน Roblox นั่นแหละนะครับ กดไลค์ด้วย เออ ถ้ากดไลค์ก็จะดี เยี่ยมเลยนะครับ อ่ะ เออ พอแล้ว พอแล้ว ทุกคน ไปละ